เอาลืมบอกไปนะครับคันนี้นะครับพิเศษนะครับลูกค้าติดตั้งในส่วนของพวงมาลัย Raptor นะครับเพิ่มเติมด้วยนะ ข้อดีของพวงมาลัย Raptor เนี่ยต้องบอกว่าจะมี Paddle Shift นะครับ นี่ตรงพวงมาลัยด้วยนะ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวของพวงมาลัยเนี่ยจะหุ้ม Kevlar แบบนี้นะครับอ๋อสวยงามนะครับ สวยงาม สวัสดีครับ ผม Boy Ford ครับ สาขาพระประแดง เพราะเราคือผู้เชี่ยวชาญฟอร์ดนะครับ วันนี้นะครับบอยนำรถยนต์ Next Gen ตัว Ranger นะครับรุ่นสปอร์ตแบบมีแพ็กเกจนะครับมารีวิวให้ลูกค้าชมอีกแล้วนะครับคันนี้ต้องบอกว่า จัด อุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูว่าคันนี้นะครับบอยทำการตกแต่งเพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากชุดด้านหน้านะครับคันนี้นะครับบอยทำการเปลี่ยนชุดกระจังหน้านะครับ ตัว Raptor ให้นะครับ ก็จะมีอักษรคำว่า เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับ พร้อมกับไฟ แอล อี ดี สามจุดนะครับ สีเหลืองแบบนี้นะครับ ตัวไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าแบบอ่า แอล อี ดี นะครับ ก็จะมีไฟวิ่งวันนะครับ ตัวสีสีขาวแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ชายด้านล่างเนี่ยตรงกันชนนะครับ ก็จะเปลี่ยนใหม่นะเหมือนกับของ Raptor นะครับ จะทำเป็น สีดำนะครับ ตัดกับสีบรอนซ์เงินนะครับ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ สี่ จุดนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ รุ่นนี้จะได้ไฟตัดหมอก แอล อี ดี ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวด้านหน้าเนี่ยจะมีกล้องนะครับ ตัวสปอร์ตที่มีแพ็กเกจเนี่ยจะมีกล้องรอบคันนะครับ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ แล้วก็ cruise control แบบรักษาระยะห่างนะครับ ระบบเตือนการชนด้านหน้านะครับ อ่าแล้วก็ ด้านหน้าเองนะก็จะมีระบบเบรกอัตโนมัตินะครับ พร้อมกับตรวจจับพื้นถนนนะ ด้านข้างนะครับคิ้วล้อนะครับ ก็จะเป็นคิ้วล้อที่รับกับชุดของกันชนหน้า Raptor นะครับ เป็นสีดำด้านนะ แล้วก็ในส่วนของ ล้อแม็กนะครับทำการเปลี่ยนใหม่นะครับล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กอ่าเอวัมพายนะครับ สีดำเงานะครับ ขอบ ยี่สิบ นะ ใส่คู่ยางโตโยไทนะครับซีรีส์ยางที่ สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ แบบนี้เลยนะ อ่า แล้วก็มาในส่วนของ ด้านข้างนะครับ ก็จะมี กันศาสตร์นะครับ ติดตั้งเพิ่มนะครับ ฟิล์มเซรามิกความเข้มลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ตัวกล้องนะครับด้านข้างนะครับ ก็จะฝังอยู่ตรงกระจกนะครับ แล้วก็ ตัว รถด้านข้างเนี่ยจะมีตัว blind spot นะครับ แบบนี้นะ คันนี้นะครับทำการติดตั้งเบ้ากรองมือเปิดนะครับ สีดำด้านแบบนี้นะครับ ตัวรถเนี่ยจะมีบันไดข้างสีดำ นะครับ มาจากโรงงานแบบนี้เลยเดี๋ยวบอยดูมุมกว้างๆนะครับนี่ ด้านหลังนะครับล้อหลังอาจะบอกว่า ล้อหลังเนี่ยถ้ารุ่นสปอร์ตเป็นแพ็กเกจเนี่ยลูกค้าจะได้ในส่วนของดิสเบรกนะครับดิสเบรกสี่ล้อนะครับแล้วก็เบรกมือไฟฟ้าด้วยนะครับ มีระบบออโต้โฮเบรกด้วยนะ นะครับ ด้านข้างก็จะมีที่เหยียบขึ้นท้ายกระบะนะครับสองฝั่งนะครับถ้าคันนี้นะครับทำการเปลี่ยนนะครับลูกค้าเปลี่ยนนะเป็นไฟ แอล อี ดี แบบเต็มระบบนะครับ อของตัว Wildtrak สี่คูณสี่ เลยนะครับ อันนี้ให้ดู มุมไกลนะแบบนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ อาจะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับกับระยะ สี่ จุดนะครับกล้องมองหลังนะคันนี้ก็ติดตั้งในส่วนของสติ๊กเกอร์คำว่า Ranger เพิ่มเติมด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวไว้ดูรอบคันทีนึงนะ ก็ต้องบอกว่าถ้าลูกค้านะครับที่สนใจรุ่นนี้อยู่นะ ตอนนี้นะครับรถ เหลือน้อยมากๆแล้วนะครับ ถ้าสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะโทรเข้ามา สอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นนะครับกับบอยได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หก นะครับ สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปด นะครับ หรือว่า add ไอ ดี ไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยครับ วันนี้บอยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้บอยด้วยนะครับบอยขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ